กูครับของงอนไอ้สัตว์งานฝีมือเนี่ย
ไอ้เหี้ย เก สัตว์นี่แม่งเกมลับผสมเซลดา
เนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่มีไม้เลยโอ๊ต
แคมไฟแคมไฟต้องการฟินไม่มี
ไม้ไปไหนหมดอ่ะ แล้วไม้ไปไหนหมดอ่ะตอนแรกกูตัดไม้มา
ก็นี่ไม่ใช่เหรอ นี่อันนี้มัน
โอ้ยอันเล็กดิ
<laughs> ก็อยู่แถวเนี้ยมึงไปเอาไปไหนอ่ะ กลับไปที่เกาะกลับไปที่เกาะ
กูถอย มึงไปต่อยไม้เล็กมาให้กูเลย
อะไรวะ
มึงไปต่อยไม้เล็กมาให้กู
แค่จะเริ่มก็ชิบหายกันละ
กูบอกให้ต่อยไม้เล็ก เออไม่อย่าไปต่อยอันใหญ่ดิ เออนั่นแหละ
เอา ได้ใหญ่อยู่ดีวะ เฮ้ยตัวเหี้ยอะไร ต่อยแม่ง
โย่
ต่อยนอน นี่ไงต่อยหิน มันต้องเอาแล้วนี่ไงได้ฟินแล้ว
A few moments later.
เข้าถึงเกาะหลักแล้วเกาะหลักอยู่ไหนวะ อ๋อตรงนู้นไง ธงอ่ะ รอดไหมเนี่ย
ยังไงใช้
เลี้ยวง่ายจังเลย
เออเร็ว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  โอ้เร็วจัด ไอ้เหี้ยละวาละวาละวา
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
นี่
มีปลาอยู่
สองลิงผจญภัย
มีทุ่นระเบิดด้วยเหรอวะแดงๆอ่ะนะ
ขึ้นเหี้ยเลย
เนี่ยมึงเห็นไหมแดงๆอ่ะทุ่นระเบิดป่ะ
ใช่เหรอวะ จะบ้ามันเกมลิงไอ้รถระเบิด
<laughs> ไอ้แวะไหมแวะไหมแวะไหมเนี่ยมีแพ้ด้วยเนี่ยแวะนี่
เอามาต่อเอามาต่อมา
เออมาต่อมาต่อ
แบบชนปั๊บเหี้ยหายปุ๊บ
ไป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 
อ๋อ
ต่อเลยกูเก็บอาหาร กูขอกินก่อน งำ
ไอ้เหี้ยแม่ง
งำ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 ไม่แบ่งกินคนเดียว
เนี่ย มันโดนลาวามันเลยลดเนี่ย
อะไรรถ
เลือดลดโดนลาวาเลือดลดแพ้ไอ้เหี้ย
เลือดใคร
นี่ตรงนี้ที่กูเก็บมาเมื่อกี้
เอาไปเลยไม่ต้องมีอะไรละไป
อย่าโดนลาวาอย่าโดนลาวา เหี้ย
เราจะถึงเกาะละ
เอ้ยลาวาลาวา
นั่นปลาตัวปลาอะไรเนี่ยนะ
มันจะกินทั้งอะไรทั้งกระลำเลยนะ
เอ้ยมันใช่เกาะนี้เหรอ
ด้านหลังวะ
โอ้
เอาโหเช้าไวยังวะ เอ้ย
ลิงถึงเกาะ
ลิงถึงเกาะแล้วไหนวะเกาะจะขึ้นทางไหนอะ
ตอนนี้
จะขึ้นทางไหนล่ะ
ที่เรามาผิดทางมาผิดด้าน
<laughs> มันจะขึ้นทางไหน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว
ทางนี้ไง
ทำไมเมื่อกี้มีอะไรหดลงไปวะ
อะไรวะ ไม่รู้
นี่ไงว่าแล้ว
อ้าว
ไอ้สัส
เรามาผิดด้านวะเราต้องไปทางนู้นก่อน
กูก็ว่าไอ้เหี้ยอะไรหดมาเมื่อกี้ไอ้สัสแม่งทิ่มขึ้นมา เรือเท่าไหร่อ่ะเรือเท่าไหร่ไม่โดนไม่เป็นไรวะเป็นนี่หว่าเรือหลักเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่รู้อ่ะ ซ่อม
เรือสอ
มันก็ซ่อมดิ
ไอ้เหี้ยจะซ่อมยังไงวะ ใช้ไม้เหรอ ก็ไปโปะไง
โอ้ ขับไปได้มันต้านแรงไอ้สัส วนใหม่เลย
อ๋อไม่ได้เหรอวะเหี้ย โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวเช้าเดี๋ยวมืดเดี๋ยวเช้าเดี๋ยวมืดตากูบอดไปละเอ้า
ชนชน
ชนหมดแม่งหมดเอาตอนนี้เอา เหี้ยหิวอีกเอาเหี้ย อะไรนักนะ
หิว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 
เหี้ยแมงโก้
นี่กูพาไปเองเลย ทุ่นระเบิดทุ่นระเบิด
จะบ้ามันเกมลิงไอ้แล้วระเบิด
แล้วกูบอกทำไมทุ่นระเบิดจริง
ไอ้เหี้ยกูจะแตกไอ้เหี้ยกูจะแตก
โอ้
ไอ้เหี้ยเอากูไฟก็เอือ
เอ้า
ไอ้เหี้ยแล้วก็ไม่ชุบยังไงอ่ะ เอาไอ้มัน
นั่นไงชุบข้างบนชุบข้างบน เดี๋ยวกูเอามึงไว้นี่ก่อน
ไอ้เหี้ย
กินกล้วยก่อนกล้วยอะไรมันคือทุ่นระเบิด ไอ้เหี้ย แล้วมันจริงด้วย
ไอ้เหี้ยกูกระเด็นเลยสัส กูใกล้ระเบิดพอดี
แล้วทุ่นเลย
ไอ้เหี้ย
มาแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ
มาแล้ว ชู ชู
ตัวเหี้ยอะไรกิ้งก่าเยอะไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเอ้ยเต่ากระน้องวิ่ง
เดี๋ยว
ปัน
ใจเย็นดิ
ไปวิ่งขึ้นไปวิ่งออกไปวิ่งออกไปวิ่งออกไป
โอ้ย
ไอ้เหี้ย จะรอดไปไหนสัส นี่ก็โดนลาวาเผาตาย
รอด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 เชื่อกู กูอ่ะโอ้ยเฮ้ย
เกือบโลเกือบลงอย่าโดนนะแดงๆจุ่มส้ม
จบแล้ว ว่าน่าจะเป็นอันนี้แน่ๆเลย
เอ้ย
มาถึงก็กินอาหารก่อนเลียเพื่อน
คืนช พ อ้าวออกมาแล้วเหี้ยโอเค
เอาละหาทรัพยากรครับ
แตกกันไหม อ๋อ ต้องรอต้องครบรอบก่อนปะ
กดค้าง
เคสออกคนค้างเหรอ
อ๋อความไวแล้วก็พลังเว้ยโอ๊ต
โอ้ 20 บาท อะไรวะ
กูขอเลือก ความไวแล้วกันนะ อ้าว ทำไมเรามาอยู่เนี่ย อ๋อรอบสองรอบสองแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เราวิวัฒนาการมาแล้วไงโอ๊ต คิดก่อนเลย
วิวัฒนาการ
นี่กูมีความแข็งแกร่งแล้วเพื่อนมึงระวัง
วิวัฒนาการ
จะทำอะไรได้บ้างวะ
วิวัฒนาการ แล้วก็วิวัฒนาการ
กระดูก โอ๊ตมึงมีไม้ไหมล่ะทำดาบติดตัวไว้
กระดูกไม่มีแล้วเหรอ
กระดูกมีอันเดียวกูไปฆ่ามอนมาอันเดียว
อ๋อ
ถ้ามึงต้องหาไม้เอาโอ้โหทำไม แม่มันจะพังแล้วแต่ละอัน
A few moments later.
เฮ้ย
แล้วก็เอา
ทำไมวงมันมาเฮ้ย ไอ้เหี้ยวงมา
มาแล้ว
<laughs> วงบีบไอ้เหี้ยวงบีบ
ขับเรือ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 
วงบีบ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 
ให้ขับเรือไม่ได้ให้หยิบปลา
วงบีบใจเลย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่หยิบปลาเฉยเลยเขาให้ขับเรือ ไอ้เหี้ยวิวัฒนาการมาแล้วมึง
วิวัฒนาการถอยหลังกลับไปอ่ะ
เอามึงมันนั่งโต๊ะไปกูทำโต๊ะไว้อะ
ไอ้เหี้ย
ถ้าโต๊ะไปไหนวะ มึงยกโต๊ะมานั่งข้างกัปตันเนี่ย
กูว่ามันปิวไปแล้ว เอาอยู่นี่อยู่นี่
นี่มันปิวเลยเหรอ ขอทุนระเบิด
โอ้โหไอ้เหี้ยวิ่งไปชนเปี้ยง
พังไปแล้วจริงๆด้วยอันซ้ายอ่ะ
รอเหี้ยเลยชนนิดเดียวก็ไปแล้วระวังน้ำ
อาจจะต้องแวะเกาะนี้ก่อนนะเพื่อนเพราะว่า
เอ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีข้างหน้ามีทุ่นเว้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
อาจจะต้อง ไม่มีฉลามอีกจะแวะยังไงวะ แล้วก็ไม่ต้องแวะหรอกไปเกาะหลักเนี่ยแหละ
เอ้ย
เอ๊ะ คุ้นว่ะ อ๋อ
ถึงแล้ว บังไกลีสไอแลนด์
เกาะโอเค ไปไปไปเอาปลา
อ้าว เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาปลาติดมือทำไม เพื่อนหาของหาของ
งู
อันนี้ของกินดีกว่า
กูฟันเลยโอ้ย
หาของกินใส่ก่อน
ช่วยกู
หาเรื่องใส่
ช่วยกู
งู เดี๋ยว
เอ้ยกูตีมันอยู่กูตีมันอยู่
มาแล้ว มีกระดูก
เร็วเร็วเร็ว
มีกระดูกโจ้ แรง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 โอ้ยแล้วอัพความเร็วมาแม่งแรง
เรียบร้อยร้อย
อัพความเร็วมาแม่งแรง
อ้าวเหี้ย ดาบกูหายเลยอะ
เอ้ยอัพพลังมาแม่งแรงดาบมึงพังเหรอ
ดาบพังเลย
พังก็เฮียแล้ว นี่กูทำดาบตกไอ้สัส
เอาล่ะ <laughs> กูไม่รู้
ไปเก็บของมั่วซั่วดาบตกเลย เดินมาดิอยู่ไหนอ่ะ
กำลังไปกำลังไป โอ้ยเหี้ยเหนื่อย
ไหน อยู่บนภูเขาเนี่ย
เอาวิวัฒนาการเนี่ยวะ
แม่งวง ไหนไปดิไป
ไอ้ที่เรามีตัวเหี้ยอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยงู
งู ฟันมัน
เอ้ยมันจะตีกูตอนนี้เล่า
ไอ้ ไอ้
อืม
ไอ้
ยินเลยกูก็น้อยไอ้สัส
ไอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แตกไอ้เหี้ยแตกต้องแตกยังเหี้ย ไอ้เหี้ยไปก็ไปเราไม่สนละ
เอาแล้วดาบกูไปไหนเนี่ย เอาดาบกูพังอะดิอย่างเงี้ย
เอายกกระดูกไป
ความฉลาดไปเพื่อน
ฉลาดเลยลิงต้องฉลาด ฉลาดจริงเปล่า
มันมีบวกซุปเนื้อซุปอะไรด้วยนะ ที่กูบวกพลังโจมตีกับ โอ้มันมีซ่อมแซมเหลือ20 บักเลยนะ
โอ้เหี้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วงบีบวงบีบวงบีบ
โอ้ยยังเก็บของไม่ครบเลยครับ
เออไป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 ไงไปทางนี้ไปทางนู้น คนอีกไอ้เหี้ย
อะไรเพิ่ง ได้ของมา
ไอ้เหี้ยถ้าแพ้แล้วถ้าแพ้นี่แตกทำไงวะเนี่ย
ตายไงเพื่อนจบเกม ไอ้เหี้ยแล้ววงมาอย่างไว
โอ้
อ้าว <laughs> เอ้าเอ้า
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไอ้สัตว์เนี่ย ตอนผมไปไอ้เหี้ยแม่ง กระเด้งเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยแผลจะแตก ไอ้เหี้ย56%
เออ
มันซ่อมเนี่ยมันต้องมีอะไรซ่อมได้ปะวะ หาคราฟดิเอาเหี้ยที่คราฟหายไปเนี่ย กูกระเด็นไปเลย
อ้าว <laughs> เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยแล้วคราฟยังไงวะพี่ ไอ้เหี้ย
เออ ครับไงทีนี้ <laughs> อะไรเงี้ย อะไรเงี้ยทำถอยหลังกลับ
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยน้ำโอ้ย ชนแม่งมั่วไปแล้วเนี่ย
กูอุตส่าห์เพาะปลูกได้แล้วนะเนี่ย เป็นลิงที่เรียนเพาะปลูกมาแล้ว
ชนแม่งเข้าไป
<laughs> พายุมันมาเร็วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ที่นี่ก็แบกปลาจังเลย
มันทำไม่ได้วะเนื้อปลาทำอะไรได้ต้องผ่าก่อนนะ
มันกินได้เลยเว้ย
กินได้เลยเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ย ไก่แต่ไก่ อะไรวะโอ้ยมึงทำไมมึงไปเนี่ยแล้วเพิ่งเอาก่อนนั้นได้ไหมไอ้เหี้ย แม่ง
แวะแวะแวะ ต่อเรือเลย ต่อท้ายเรือก่อน
ไอ้เหี้ย
แล้ว
นี่อะไรวะเนี่ย
กูจะคราฟยังไงอะ
เคาะ <laughs> กูจะคราฟยังไงดี ได้ไอรอน ได้
ไม่มีโต๊ะคราฟไง
<laughs> ก็ไม่รู้อะ
เอาไปเอาไปต่อเรือ มีกระดูก วางไว้
ครับยังไงพี่ครับยังไงครับ
ครับไงอะพี่
ไอ้หวย
ครับยังไงอะพี่
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูไม่รู้แล้วแปะแม่งงอแล้ว
ซุปกระดูกอะโอ๊ตกินไหมซุปกระดูก
ไป
กูไปละขับเรือต่อละ เดี๋ยวเอาโต๊ะค้ำมาไว้ข้างหน้าแล้วถ้าเราได้นะ
เป็น ไอ้เหี้ย
รู้สึกว่าข้างหน้าจะปลอดภัยกว่าข้างหลังหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยทำไงเนี่ยครับยังไงดีแล้วครับพี่ เอ็มก็ไม่ใช่ ไม่น่าใช่
เฮ้ย
กระเด็น ดูระเบิด
ไม่โดนไม่โดน
ไอ้เหี้ย
กูรู้เหลี่ยม
นี่ นักมือขับระดับก๊อต
เฮ้ยเฮ้ยแพ้โอ๊ตเอาแพ้มาต่อ
ไม่ต้องถึงแล้วไอ้เหี้ยถึงเส้นชัยแล้วเนี่ย
เห็นไหมเต็มเลย
อ่ะ
เนี่ยไม่เราเอาแพ้มาต่อเป็นสี่เหลี่ยมๆเลย
ไป
เพราะว่าเรา ค่อนข้างที่จะ แพ้ยาวมันไม่ดีสำหรับเรานะเฮ้ยกอง
เฮ้ยก่อนแล้ววะ
เปิด
อ๋อได้อาหาร
แตกเลย
เหี้ยแดกไปก่อน อุ้ยโอ้ยเหี้ยเป็นหนามด้วยไอ้สัตว์
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอกล่องอย่างเงี้ย
เหี้ย
ได้เนื้อแล้วก็ได้มีดกระดูก เออนั่นแหละนั่นแหละแจ๋วแจ๋ว
นี่ตัวเหี้ยอะไร
โต๊ะครับ
แมงมุม
ไอ้ที่มันกระเด็นเลย ได้เนื้อสามารถเอาไปเผาได้แล้ว เอาเนื้อวางไว้นี่แล้วกัน
วางสิครับพี่เออเวล3 แล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอามาทำเหี้ยอะไรนี่
ฟันแม่งดิเฮ้ยทำไมมันเป็นงั้นนะเอาระเบิด
โอ้ย เอ้ยบุกเอ้า
อ๋อโดนหนามทิ่มได้ตายเรียบร้อยสวย อุ้ยธนู สวยดีครับ
เก็บเลยเก็บเลย กูเก็บทรัพยากร
โอ้ได้ธนูอ่ะ ธนูไฟด้วย
หินเราควรเก็บไหมหิน
เอ้ยแล้วทำไม แมงมุม <laughs> มาไล่มึงอ่ะ กูจริงเผาเลยกูยิงเผา
เอ้ยมีลูกงงด้วยเอ้าแมงมุมมันงงนี่หว่า เอ้ยกูเจอโต๊ะไอ้สัตว์ เก้าอี้นั่งแม่งเลยนี่
ยิงเลย ตายไหมตายยัง
ช่วยกูช่วยกู
เรียบร้อยตาย
ช่วยกูด้วย
เอ้า
ช่วยกูก่อน
เผา ไอ้ยี่มันถือที่สองกันเองวะ
เกาะ เกาะนี้ชิวเกาะนี้ชิวเออวะ มันน่าจะมีของอ้อย
ไอ้เหี้ย
ไอหินเฮียนี่โดนไม่ได้นี่หว่า
ไอ้เหี้ยครับใหม่ได้
เฮ้ยวงมา เร็วเร็วเร็ว
เอาไปทางการก็ได้ค่อยๆทำก็ได้เอาแค่นี้พอ วัฒนาการ
ถืออะไรติดไม้ติดมือไปด้วย
มันคิดเรื่องวิวัฒนาการ วิวัฒนาการ
One eternity later.
เฮ้ย เออ
ฮะ เหี้ยอะไรเนี่ย
มึงดูข้างหน้าดิ
เหี้ยอะไรเนี่ย คือเหี้ยอะไร
ดูงานฝีมือที่ทำอะไรได้บ้าง
ไอสัตว์ ยิงแม่งเลย
เฮ้ย ฟันฉลามทำ
ยิงแม่งเลย
ฟัน เออยิงเออยิงมันยิงมันยิงมัน
ไอ้เหี้ยแม่งกะระยะเลยนะ
กูสร้าง
เอ้ยโดนไฟเผา
ไม้อยู่ไหน เออ เออเอาลืมไปที่เออทำไมกูวิ่ง
ธนูเลยสิ
หิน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  หินมา โอ้ยทำไมกูวิ่งสไลด์วะ
อย่างนั้นแหละ
โอ
ย่อกระเด็น
้ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เฮ้ยเอามันหายไปเหรอ
ความเร็วเหรอ ความเร็วเหรอ
เอามันหายเอาเปล่า เอา
ชิบหายแล้ว
อะไรวะ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เอาเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอ้ยเอ้ย
เออต้องทิ้งแล้วเหรอไอ้กูไฟกูละไอ้เหี้ย
เอ้ยไอ้โอ๊ตมันมา
ไอ้น้ำวนน้ำวนน้ำวนเอาทำไมทำอะไรวะน่ะเอ๊ะทำไมอันตายเหรอเอ้ากูยิงตายเหรอ
มันมามันไม่ตาย ยิงมัน
อะไรเฮ้ย
ชิบหายแล้ว อ้า เออ
ไหน เราจะตายกันหมดเราจะตายกันหมด
ไม่ได้
เราจะตายกันหมดเราจะตายกันหมด
โอ้ไม่น่า ไม่น่าไม่น่าลีลาเลย
แพ้พังแล้วแพ้จะพังแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ย
เอ้ยรอดไอ้เหี้ย
เอ้ย โอ้แล้วพายุมาไวมาก
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรนะโหทุนระเบิดป้องวางเหี้ยอะไรเยอะแยะขนาดนั้น วงมาอีกแล้ว
โอ้กูแค่ยิงข้าวเองเฮีย
ไปยังไงเลยที่นี่ ไปหมดเลย
<laughs>
อารยธรรม ไม่เหลือแล้วลิง
เรามีชีวิตรอดเพื่อมาถึงตรงนี้เว้ย
อ๋อ เฮียอาหารก็ไม่มี
ไหนไหน น้ำไหนโทเทมมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เออจะมีได้ไงไอ้ต้นไม้ไปแล้ว เฮ้ยข้างหลังนี่เอ้า
เอ้ยเอ้าชนะเหรอ อ๋อชนะว่ะไอ้เหี้ย
โอ้
เก้ชนะว่ะ <laughs> เก้จบว่ะเฮ้ยเกมครั้งแรกกูเล่นจบเกมว่ะรู้สึกก็เล่นจบเกม
เรียบร้อยเลยกูจบเลย อ้าว กูกลายเป็นลิงที่มีชีวิตรอด
<laughs> เราไม่จำเป็นต้อง เล่นให้มันแบบไปเรื่อยๆแล้วเล่นไม่เป็นไร